น้ำหนาจังมือหนึ่งหูจักบางที่ต่ำที่สูง ดุดดาวคนนี้เนี่ย มันเมียกูแล้ว มึงจงฟังไว้เต็มสองหูแล้วก็ตักน้ำใส่กระโหลกโชว์ดูว่าเจ้าของบ้างว่า มึงมีน้ำหนาหยัง มีน้ำหนามีเงินมีทองที่เลี้ยงเขาบ่ ฮะ กูนี่ กูเลี้ยงได้ มีรถล่ามาขี่เพื่อนสั้นที่ดีกว่านี้
แม่ลูก เออ
มึงคนทุกข์คนยากบอกเศรษฐีจอมปลอม มึงต้องตายอยู่กับมี
เออ
ดูดาวอย่าถิ่มไอไปนะดูดาวดูดาวอย่าถิ่มไอไป
ดาว
ดูดาวอย่าถิ่มไอไป
ลูกน้องครับไปจับมันไว้
ไอขอร้องดูดาวอย่าถิ่มไอไป
ไป นี่ปล่อยปล่อยฮะ กูบอกจะกี่ครั้งกี่ข้าวแล้ว
มาเลยลูกพี่
ถ้ามึงยังมาก่อแก่กับดูดาวสุดที่รักของกูแล้วก็
ถือไปเลยลูกพี่
มึงต้องตาย นี่ก็เป็นการสั่งสอน จำมันไว้
เอาเลยนะครับ
มันต้องสั่งสอน ดูดาว
พี่ลุงค่ะ พี่ลุง
ดูดาว
อย่านะ
ดูดาว
โอ้ลูกพี่ เป็นยังไงลูกพี่
มันตีลูกพี่
มึงบังอาจมาก
มันคือกล้าตีผมก็จับไปแล้ว
จับเมียมันจะได้จับตีนพร้อม
จับตีนพร้อม
ไปจับตีนมัน จับตีนมันไหม บักสงกา มึงชักกล้านะ มึงกล้าตีนยันกูเป็นบ่
เอาเลยลูกพี่ถือมันเลย
จับตีนไว้
เอาไปเลยโอ้นั่นแหละลูกพี่โอ้ยลูกพี่
จับตีนไว้ มึงตายวะ ตายวะ
พอแล้วลูกพี่
ยิงมึงอยากมันตายบ่ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
มึงอยากมันตายบ่
ว่าญาติมันตายดอกข่อยเป็นสิตาย
ออกไป บักสงกา
โอ้
มึงจงจำใส่สมองมึงไว้บ่ เมียของมึงดูดาวคนนี้เป็นของกูแล้ว มึงจะตายอยู่นี่ออกไป
พี่ไปหนูมาสิตายเขาจะแจ้งตำรวจหนูเป็นห่วง
ดูดาว ดูดาว
จำใส่สมองไว้พอ
พี่นะพี่ ไปเถอะพี่
ดาว
ไป
แล้วพี่
บักขี้ทุก
มาขี่ยาก
ตกมาหอดว่างมัง ไปคนที่คนทางแสนอ้างว้างเมียอาย เลย จากสิไปเพิ่งไผ คือความจริงเกิดขึ้นแล้ว บ่เห็นแล้วบอนสิไปเดนอ มาคิดฮอดแม่ไทย ผู้ลูกไหลลงเฮือนหนี บาปกรรมมานำทันเมียไหลหนีละโนปะ วาสนาเอื้อยบักลา พร้อมทั้งแม่วันนา ป่านนี้เจ้าอยู่ใส โน คิดขึ้นมาพ่อสงกาอุกอังแขน มันคือแน่นอยู่วางสวง นี่นอ นี่บทสิ่งที่สงกาได้รับจากผู้หญิงที่สงกา สงกาบ่คิดเลยว่าดุจดาวเสียกับสงกาแบบนี้ แล้วจากนี้ไป สงกาสิอยู่จากไหนดุจดาว ขึ้นมาตลอดว่าอายไว้ใจเจ้าได้ เชื่อใจ บอกเคยระแวงกังวล มือนี้มันคืออหยังหน้ามน คนที่อายไว้ใจมาโดน คือมาหักหลังกันได้ เกือบล้มทั้งยืนแต่ต้องฝืนกับความรู้สึก ที่มันบาดลึก กรีดลงในหัวใจ ถึงถามอายก็แห่งถึงให้ บ่หูสิเหตุจังใด ใจอายสั่นคือคนสิตาย บ่ต้องลอยคมอายสิจบให้เจ้าเองบ่ได้ว่าเจ้าของเก่งแต่เพื่อเจ้าอายยอมหลีกให้เขาคนนั้นเข้ามาครองหัวใจ เบิ่งแยงเจ้าแทนตัวอายหลีกทางให้สิบ่ว่าหยัง ให้มีความสุข หลายๆเสดอแฟนเก่า อดีตของเฮาอายสิเก็บกอบเอาไปฟัง จากนี้บ่ต้องลอยคบลอยคุยหยัง สิจอบซ้อมอยู่ห่างๆหากเจ้าเด้อนางก็ให้โชคดี ชีวิตสงกรานต์ต่อจากนี้ไป สิอยู่ได้จังใด คันบ่มีดุจดาว สงกรานต์มากินหอดีแม่แห้งแท้ บ่ต้องลอยคมอายสิจบให้เจ้าเองบ่ได้ว่าเจ้าของเก่งแต่เพื่อเจ้าอายยอมหลีก ให้เขาคนนั้นเข้ามาคลองหัวใจ เบิ่งแยงเจ้าแทนตัวอายหลีกทางให้สิพอว่ายัง ให้มีความสุข หลายๆเสดอแฟนเก่า อดีตของเฮาอายสิเก็บกอบเอาไปฟัง จากนี้บ่ต้องลอยคบลอยคุยหยัง สิจอบซ่องอยู่ห่างๆหากเจ้าเด้อนางขอให้โชคดี สิจอบซ่องอยู่ห่างๆหากเจ้าเด้อนาง ขอให้โชคดี ดุจดาว
ขอวันทาข้ามาไหว เสียงว่าว่าจาทั้งหลาย ขยายบ้านป่าพันโต จานประยุนดาพอผู้เขียนก่อนใส่เหลืองเสียงลองของกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ยังอ่านถ้าคอยหนุน เป็นพระคุณบ่ลืมหลงแต่ก็วงยังคงที ในหลายปีแฟนยังตุ่มปานชุ่มแสงบ่แลงเป่า พี่น้องใหม่เอิงแฟนเก่ายังใจเอาถ้าคอยลุน บุญคุณทานแม่นบ่ลืม พี่น้องเอ ไอ้บุญท่าน
วาด
วาสนาจากว่าเป็นจังใดเป็นห่วงอีเมเฮาได้โดนี่
อ้ายนี่ว่าสิถามวาสนาอยู่ว่า ได้ถามอีเมบอเรามาอยู่น้ำเฮาเหรอเรามีความสุขเนบอหรือว่าเราคิดอีหยังอยู่เดี๋ยวนี้ มื้อเช้านี่ก็ได้ยินเสียงไอคอกๆแคกๆอยู่หยังวะ
กันนั่นล่ะที่วาสนาเป็นห่วงอีเมนั่นน่ะ จักว่าเราเป็นอีหยัง มือดี มือบ่ดีสลับกันอยู่จังสีวาสนาเราคิดน้ำเล่าอย่าเราเป็นอีหยังไปได้ไง
ยังว่าอยู่ขั้นเราบ่สมัยอีหลีกับพาฟ้าวพาเราไปหาหมอด้วยว่าเด้อ
เมียนอีหลีนั่นล่ะไอ วาสนาเป็นห่วงเล่า
เด็กจะจับเราไป
แต่ว่ามื้อเช้านี่ อายได้ยินเราไอหลายหลายได้หลาย
เป็นตะม่อมเนี่ย
เอาไอเราคิดนั่นสิเดี๋ยวนี้
ขอเจเขาพาไปหาหมอดอก
สิไปหาหมอจังได๋เดี๋ยวนี้
แม่นอยู่ ไปเบิ่งดูว่า
มันเป็นหยังบ่อยากไปกี่
โอ้ยสิไปยังเสียเงินกินซื่อ
เอาลามาเอาแม่ไปดู
เป็นจังใดเดี๋ยวนี้
เอาค่อยจับเอาเด้อ บุญท่านได้มาเอาแม่ซุ้มแม่ละ
ค่อยๆแม่
ค่อยๆแม่ค่อยๆแม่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 
ยังมามื้อเช้าได้ยิน
โอ้ยเด็กหน่อยมูนี่เป็นหยังบ่เบิ่งเล่าเดี๋ยวนี้
แม่
แม่
แม่เป็นจังใดเดี๋ยวนี้
ค่อยๆย่างได้แม่
ค่อยๆเด้อแม่ค่อย
แม่ไปนั่งคุณก่อน
โอ้ยเบิดขึ้นนอนเฝ้าจนละไอ้เบิดขึ้นก็ยังว่า
แม่น่ะเนาะ
มันไปกินนี่หยังมาไอกระดอกกระเดียกันยังวะ
แม่นางก่อนแม่
นั่งก่อนแม่นั่งก่อน
โอ้ย
แม่ เป็นจังใดเดี๋ยวนี้ อาการเป็นจังใดเป็นแต่ไปหาหมอบ่แม่
โอ้ยก็คือเก่าละว่า
ไปบ่สิไปเหมารถ
เออแม่นความคิดที่ดี
โอ้ยบ่ไปดอกลูกหลาอยู่จังซี่ล่ะ
เอา
ไปก็คือเก่า
มันสิเศร้า
คือเก่าจังใดไปหาหมอเพิ่นจัดยาให้เพิ่นฉีดยา มันกะสิเศร้าสันตัวแม่ไปหาหมอเนาะ
เออแม่น
ไปซะเนาะแม่เนาะไปหาหมอซะเนาะแม่เนาะ
เออขั้นสิไปอีหลีก็เห็นแม่นถามข่าวน้องแน่ได้ยินข่าวน้องบ่น้องไปอยู่จังใดลูกบักสงกานั่นแม่ได้ข่าวน้องบ่
แม่ ช่วงนี้วาสนาบ่ได้ยินข่าวน้องสงกาจากว่าเป็นจังใด มิดมีซีซ่อนได้แม่บ่ได้หูข่าวอีหยังดอก
เอาคือสิมีดคักแท้บุญท่าน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ผมว่าน่ะน้องสงกรานต์นั่นคือสิมีความสุขดีดอกผมว่านั่นแม่
แม่อีหลีนั่นล่ะแม่คือสิมีความสุขดีอยู่ดอก
แม่นบ่
ถามไอ้แดงเบิ่งเล่าผู้เล่าเลาะบ้านดูนั่นเจ้าได้ยินข่าวว่าไอ้แดง
ข้าวไผ่
ข้าวสงกรานต์
สงกรานต์แม่ล่ะมึงได้
เจ้ารอบ้าน
บ่
โอ้ยเว้าเรื่องบักสงกาเด้อ
เป็นจังใดล่ะ
ข่อยนี่ไปล่อบ้านข่อยฮู้จัก บักสงกรานต์เป็นจังใดซุมื้อเนี่ย
เป็น
เป็นจังได
ข่อยสิเว้าให้ฟังบักสงกาเด้อเดี๋ยวนี้นั่นน่ะ เมียมันก็เอาผัวใหม่
เอา
เอาบ่เว้าจังได๋เมียมันเอาผัวใหม่ลูกสาวมันก็เรียนน้ำผู้เบา ลูกใต้มันก็ติดยาติดมาไปแม่เลย
จักบอกให้ยังเราดิ
เอามันซุปเป็นหยังตัวนี้แม่
มันแม่นอีหลีติแดงมันแม่นอีหลีติแดง
บอก
บอกว่าอย่ามา
บอกเจ้าแล้วเจ้าอย่าบอกกันยัง
กูได้เว้าเดี๋ยวแม่นอ
แม่
ว่า
แม่น
แม่
มันแม่นอีหลีติว่า
แม่อย่าเป่าตกใจอย่าเป่าคิดอีหยังไร
แม่อยู่ใจเย็นๆก่อนแม่
แม่เฮ็ดใจดีๆสักก่อน
เอาเจ้าคือบี
แม่
แม่ก็เป็นห่วงสงกาแท้มันจะอยู่จังใด
แม่เฮ็ดใจดีๆสักก่อนเจ้าไปเสียแล้วบ่ได้ดอกนั่นแม่
เมีย
แม่อยู่ดอกแม่
เราบอกเขาบัวตัวแม่
บ่เสียจังได๋แต่ว่าบักสงกรานต์เดี๋ยวนี้จักว่าไป
แม่แม่
เบิ่งแม่แม่ล่ะเบิ่งแม่แม่
ไสเดี๋ยวนี้หาบ่เห็นเดี๋ยวนี้
น้องอยู่จังใดลูกสงกาลูกแม่สิอยู่จังใดวะน้องสิอยู่จังใด
แม่ แม่
จักมันแล้ว
แม่เฮ็ดใจดีๆสะก่อนเอาสุขภาพแม่ไว้ก่อนไปหาหมอก่อนเนาะแม่เนาะ
เนาะแม่เนาะ
เรื่องสงกาเอาไว้
ไปหา
แม่เรื่องซกเรื่องน้องเรื่องนุ่งเอาไว้ซะก่อนไอ้แดง
สะก่อนแม่
ฮะ
ผมว่าเจ้าเป็นเมารถไปทารถไป
ไปเมารถติ
แม่นแม่น
แมน
เมารถผู้ใดวะ
พ่อใหญ่สอง
พระเยซู
เออ ฝากไปเด้อไอ้เด้อ
สงกาสิไปอยู่จังใดลูกสงกา
แม่ เอาคือวาสนาวานั่นนะแม่เฮ็ดใจดีๆไว้สะก่อนน้องสงกาคือสิ บ่มีอหย่างดอกแม่แม่
แม่เฮ็ดใจดีๆ
อาการแม่เป็นจังไดเดี๋ยวนี้
แม่
เป็นจังไดแม่เดี๋ยวนี้แม่
รอข้าเจ้าแป๊บเดียวเพิ่นไปเอารถอยู่
รอไอแดงไปเอารถก่อนแม่
เฮ้ยไอ้แดงก็ได้เป็นจังไดเพิ่นอยู่เฮียนบ่
บอกพระเยซูติเขาเมาไปขายเขามือเศร้านี่
เอา
สิได้รถไหม
เอา
บ่มีดอกรถนั่นนะ
เอาจังซี่เป็นไง
ฮะ
เอาโทษรถ166เข้าจะเข้าเป็นไง ครับ
1669กู้ชีพปะนะ
ครับ
โอ้ยตายซื้อปะนี่
ต้องไปเบิ่งดิ
โทรศัพท์ใช้บ่มีแม่เนาะ
มันจังที่ท่านการแม่เฮาได้อายเดี๋ยวนี้
แล่นไปหาเขาโลด
สงกา
แม่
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 เฮ็ดใจดีๆก่อนแม่เดี๋ยวนี้นะ
เฮ็ดใจดีๆสะก่อนนะแม่
ยายวันนา สุดสิกัน
แม่อย่าห่วงอย่าให้หลาย
แม่
เอา
แม่
แม่เอา
แม่แม่
เอาลงไปละ
พี่
แม่อันนี้มาวิ่งนี่ไง
กูไปบอกแล้วเขากำลังสิออกมาจากอำเภอ
ไปเขี่ยวเขาเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวนี้อีแม่
แม่ทาจะน้อยได้แม่เด้อ
ยายวันนา สุดสิกัน
แม่แม่บ่เป็นอีหยังดอกแม่
แม่จะถูกแม่
คิดแล้วว่า ไหนก็เจอ
แม่แม่บ่ต้องเป็นห่วงน้องสงกาดอก เขาเป็นคนเก่งเอาโตรอดได้อยู่ดอกแม่
แม่อยู่ดอกแม่แม่อยู่
เจ้าฮู้แจ็คว่าลูกเจ้าเป็นคนเก่งอยู่ตัวแม่
ลูกจังได้มาเหตุโลก บ่คิดเห็นแม่เพียน ลี
ใจดีๆไว้แม่เอ้ย
มูนแม่ให้จนเมิดเกียง
แม่อย่าไปคิดน้ำลายแม่
แม่อยู่ดอกแม่อันนี้วันนั้นหาเอาไม่กันเลยดอกแม่ผมว่านะ
แม่อยากได้ยินเสียง ลูกสายแก้ว อยู่ใส่ หนู
แม่น้องสงกากะสิมาละแม่เนาะ
แม่จะ
แม่เฮ็ดใจดีๆสัก
สงกา
แม่
แม่
น้องสิมา
สงกาลูกหลาน
แม่
แม่
ร่างกายอีแม่นะ
เราก็ขี้ห่อนครับถึง
ข้ามึงไปเบิ่งแม่สู้แม่ละ
แม่
เอาขั้นมึง
แม่
อีน้องเอ้ย เลี้ยงลูกมือ บ่มีพ่อ
แม่แม่อย่าคิดอีหยังหลายเดี๋ยวนี้แม่
คิดขึ้นมาพ่ออยากฟ้องมือกำต้องจ้องใส่เว
แม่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 
ไอเดีย
เอาไอแดงไปเบิ่งรถด้วยไอแดงเลยมันหอดไฟเดี๋ยวนี้
ไปแล้วเขากำลังมา
โอ้ย
บ่มีแนวสิลี
มามีอยู่กันนะ
ก็หามาเดี๋ยวนี้
ลูกหัดไหลลงเฮือนนี้
สั่งมันถมแม่อย่าไปคิดอีหยังหลาย
บ่คิดเห็นคุณโน แม่ผู้คอยถนอม
แม่
ใจดีๆแม่
ให้นะให้จนมืดเกียง ทั้งเงินสา บ้าน
สั่งหัวมันถมแม่
แม่จะดอกแม่สร้างหัวมันทอง
แม่ว่าต้องไปคิดน้ำดอกน้ำต้านบานซองนั่นนะแม่
สงกาเอ้ย มันตัวใด มันมา จอง ไอ้ลูกเป็นจังสี เหลือใจเดบัดคิดมา
แม่บ่ต้องเหลือใจอีหยังดอก แม่เหตุใจให้สบายเถอะ
จะได้กับรถกับแม่เหรอล่ะแม่
แม่เอาคือเป็นมวยๆไปยังสี่บัดนี้
วาสนา
จ้าแม่
แม่มันบ่เป็นจะเศร้าแต่สู
แม่แม่
ข้ามึงขี้บางเทีกันนะหาไข่มันรถ
แม่วาสนาก็อยู่นี่ละแม่ วาสนาอยู่นี่ละแม่
อันติลูก
แม่จะเป็นจะได้แม่แม่
วาสนา
แม่วาสนาก็อยู่ไกลๆแม่นี่ล่ะ
ลูกหลา
เอาสูเบิ้งแม่เบิ้ง
เมีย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 
วาสนาอยู่
เมีย
เอิ้นแล้วไว้แม่ละ
เมียได้ยินเสียง
แล้วไว้เร็ว
ใส่ลูก
เมีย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 
เมียสูคือ
เมียเมีย
วาสนาเอ้ย ลูกหลาน เจ้าอย่าไปหัวซา น้องสายเจ้าแม่สิสั่ง
เมีย
ใส่ลูก
มันอยู่ทางพี่
วาดอยู่ใส่
วาดอยู่นี่เมีย
วาสนาอยู่นี่ล่ะแม่
ดูหันติลูก
นี่
เมียจะได้ยินเสียงบุญท่านบ่เมีย
วาสนาอยู่นี่ล่ะแม่
เมีย
ยิ้มไปสา ความเก่าหลัง
แม่วาสนา
เจ้าอย่าบอกจัง
ใต้น้องดอกแม่
ความผิดหวังตั้งแต่เขา แม่หักเจ้าผู้สูง
เมีย
เขาก็ทิมกันดอก
เมีย
เจ้าอย่าเป็นหยังไม่ไง
แม่บ่ต้องเป็นห่วงเอียงดอก แม่เฮ็ดใจดีๆจ้ะแม่
เมียเมีย
วาสนาพาไปหา
ไปหาหมอเรากำลังมาอยู่แม่
น้ำตาแม่อังลูก
เมียเมีย
แม่ใจดีๆแม่
เอาเวลา
แม่เห็นฟองทางสิป่า
ไปจะบอกไปทั่วอะไร
จะบอกไปทั่วอะไรเมีย
ไปทางไหน
แม่
พาไปหาหมอ
สิพาไปหาหมออยู่แม่เอ้ย
คือจังแสงเทียนไฟ
อยู่ใส่แม่
ใส่เมีย
ใส่
เมียแสงเทียนดูดิ
มีเดี๋ยวนี้แม่
อ่อนลง
เอาสู
สิดับเลย
บอกไปทั่วที่แม่เดี๋ยวนี้
เมีย
แม่เฮ็ดใจดีๆใจแข็งๆไว้จ้ะแม่
เมีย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 
คือจางหัวใส่แก้ว ตัวละสิผู เงาสิลุ
เอาสั่งเป็นบัดเนี่ย
แม่หักลูกผู้สูง
เมียหนูผมก็หักเจ้าคือกันละเมีย
วาสนาก็หักแม่คือกันแม่
อย่าทิ่มกันละเด้อลูก
บอกแม่บ่ทิมดอก
เมีย
วาสนาบ่ทิมน้องดอกแม่
แม่ลาแล้ว
บอกไปทั่วเดี๋ยวนี้แม่
แม่ลาแล้วอย่าแอวว
เอาสู
เมียเมีย
ลูกเมีย
ปัดเบิ่งแม่แม่ละ
แม่
สงกาอยู่ใส่ลูก
เบิ่งแม่บุญท่านเลย
สงกาแม่
สงกา
แม่
สงสารเลย
แม่แม่จะลุกไปใส่
สงกา
แม่แม่จะลุกไปไสแม่
แม่
เอา
รถห่อน
เมีย
แม่ แม่
โอ้ยไต่ลำตัวตีแม่เอ้ย
เป็นจังซี่เนาะมันเนี่ยเนาะ
แม่จ๋า
ว่า
จึงได้ระบาดนี่ล่ะ
อีแม่เขาตายแล้วเด้อว่า
รถไม่หอดแล้วแม่
แม่สิมาปล่อยวาสนาไว้จังซี่บ่ได้เด้
ในบ้านพนบ้านเอวาสนา ออกมาทางนี้
แม่
สิเป็นเฮือนหลังนี้แน่ๆเลย
ไอ้แดง
วาสนาวาสิพาแม่ไปหาหมอ
แม่ครับ
แม่กลับขึ้นมาก่อนแม่
ลูกขมารถมาหอดนะ
แม่ครับ
เนี่ยมาส่งมาอีแม่ตัวไอ้แดง
เยวาด
ผู้ใดมาเอื้นอยู่หัน
แม่ครับ
ผู้ใดมาเอื้นวาดไปเบิ้งนู่นละ
มาเป็นเสียงผู้ใด น้องสงกา เจ้ากลับไม่ยังตอนนี้ เจ้ากลับไปเลย เจ้ารู้ไป ว่าแม่ของเฮาน่ะได้ตายจากเจ้าไปแล้วจะกลับไปเลยต้องสงกา
พี่บ้าน สงกาขอโทษ พี่บ้าน
เจ้ามาขอโทษตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว
สงกาขอโทษพี่บ้านแม่อยู่ใส่พี่บ้าน แม่อยู่ใส่
สงกา เจ้าหันกลับไปเบิ่ง ว่าแม่ของเฮาน่ะ ได้ตายจากเจ้าไปแล้ว มันสายเกินไปแล้วบ่ตอนนี้
แม่ แม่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  แม่แม่มึงตามแม่แม่แม่ลุกขึ้นมาก็สงกาก่อนแม่ แม่ สงกามาหาแม่แล้วแม่แม่สงกากมาหาแม่แล้วแม่แม่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่